ช่วงกักตัวเราจะไม่แต่งหน้ายังไงก็ได้แต่จะไม่ทาครีมไม่ได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะในช่อง 40 Young Jaew ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวแล้วก็อัปเดตผลิตภัณฑ์ skin care ที่พี่ใช้ในช่วงอยู่บ้านที่ไม่ได้ออกไปไหนในช่วงที่กักตัวเพื่อหยุดเชื้อ COVID-19 นั่นเองนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์ skin care อะไรกันบ้างต้องไปดูในคลิปนี้จ้า ก่อนอื่นนะคะที่จะเข้าสู่ในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของการอัปเดต skin care นะคะในช่วงกักตัว routine ของพี่พี่ขออนุญาตแนะนำในเรื่องของการใส่แมสกันก่อนเพราะว่าเห็นคำถามนะคะเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าใส่ผ้าปิดปากแบบไหนนะคะจะไม่ทำให้เกิดสิวหรือว่าในเรื่องของการใช้เครื่องสำอางที่มันติดแมสเนี่ยมีวิธีการอย่างไรนะคะไปดูรายละเอียดตรงนี้กันก่อนเลย ในเรื่องแมสนะคะหรือผ้าปิดปากที่มีในท้องตลาดในตอนนี้ก็อย่างแรกก็คือเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะที่ด้านหน้าเนี่ยจะมีอาจจะเป็นสารเคลือบนะคะสีเขียวหรือสีฟ้าอันนี้พอดีพี่ไม่มีขออภัยด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะประมาณนี้ก็คือเป็นวัสดุที่เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีสารเคมีที่เป็นสารเคลือบนะคะเข้ามาอยู่แล้วเพื่อที่จะช่วยปกป้องนะในเรื่องของการติดเชื้อหรือกันนะคะพวกเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้าสู่นะคะร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสารเคลือบเหล่านั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะเกิดการเซนซิทีฟแล้วก็แพ้รวมถึงพี่ด้วยเนี่ยพี่ก็แพ้ใช้แล้วจะเป็นสิวนะคะวิธีการก็คือให้เราหานะคะกระดาษทิชชู่ที่เราใช้นะทิชชู่ที่เราใช้เช็ดหน้าประจำวันเนี่ยปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะซ้อนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะช่วยลดการแพ้ตรงนั้นได้แล้วก็เหมือนเป็นการ double check double protect อีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของการปกป้องเชื้อต่างๆเพื่อความมั่นใจในการออกจากบ้านในช่วงที่อาจจะต้องไปซื้อของกักตุนนะคะเข้าบ้านก็ได้แบบที่2นะคะอันนี้น่าจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นผ้าโฟมแบบนี้นะคะก็จะมีลักษณะที่เบาแล้วก็ข้อดีคือเขาเป็นแบบ 3D เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะไม่เวลาใส่เข้าไปเนี่ยจะไม่สัมผัสกับบริเวณปากคือโดยปกติเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราใส่แมสออกจากบ้านเนี่ยเราก็ต้องไม่ถอดเลยถูกไหมเพราะว่าเราไปซื้อข้าวออกมาแล้วเราเข้ามารับประทานในบ้านเราไม่ได้ทานข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทาแค่ลิปมันก็พอแล้วนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยซักใช้ซ้ำได้ประมาณ20 ครั้งวิธีการก็คือใช้สบู่เด็กซักอันนี้ก็จะช่วยให้ยืดอายุให้นานไม่ต้องขยำขยี้นะคะแค่ซับๆธรรมดาแล้วก็ตากไว้ที่ลมกรกอันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะของลักษณะของแมสปิดปากที่เป็นแบบนี้ ในลักษณะของผ้าปิดปากอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือแบบที่3ที่เขามีจำหน่ายค่อนข้างเยอะที่จะมาเป็นเซตแบบผ้าปิดปากแบบนี้แล้วก็มีที่ยางรัดผมอะไรกันแล้วแต่หรือเข้ากับชุดนะคะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเราเช็คได้นะคะว่าร้านเนี่ยเขาทำแบบ3ชั้นหรือเปล่าแล้วก็ผ้าที่จะกันได้เท่าที่ทราบเนี่ยเหมือนจะเป็นผ้าสาลูและผ้าอะไรอีก2ชั้นนะพี่ไม่แน่ใจต้องขออภัยก็คือเป็นต้องเช็คเขาอะก็คือ3ชั้นและที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีช่องนะที่สำหรับสอดนะคะที่เป็นแผ่นกรองเข้ามาได้อีกทีคือไม่ว่าจะเป็นผ้าอะไรหรือก็ตามก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีช่องเข้ามาเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้สามารถสอดนะคะแผ่นกรองเข้าไปเพื่อความมั่นใจในเรื่องของการปกป้องเชื้อโควิด -19 และที่สำคัญเนี่ยพวกนี้นะคะก็เช่นเดียวกันสามารถซักใช้ซ้ำได้แบบไม่รู้จะกี่ครั้งเลยใช้จนกว่าจะ มันจะหมดอายุของเขาไปแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เน้นย้ำทุกครั้งนะคะว่าถ้าจะซักห้ามซักน้ำยาซักผ้าขาวแฟบอะไรไม่ได้ต้องใช้เพียงแค่สบู่เด็กเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเป็นสิวในเรื่องของการใช้แมสหรือผ้าปิดปากก็แนะนำให้ใช้ลักษณะที่เป็นผ้าแบบนี้นะคะหรือผ้าแบบนี้ผ้าโฟมแบบนี้นะคะก็จะดีกว่าในเรื่องของการปกป้องปัญหาเรื่องสิวที่จะตามมาด้วย ในเรื่องของการออกจากบ้านแล้วก็แต่งหน้านะคะใส่มาสก์พี่ก็บอกตรงๆเลยว่าไม่สามารถมีเครื่องสำอางใดๆที่ใช้แล้วนะคะใส่ผ้าปิดปากไปแล้วกลับมาบ้านจะไม่เลอะนะจ๊ะเลอะแน่นอน 1,000,000% ยังไงก็ต้องเลอะเพราะว่าพอออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะต้องมีการเหงื่อออกนู่นนี่เพราะฉะนั้นวิธีการของพี่พี่จะแต่งแค่ครึ่งหน้าเท่านั้นนะคะครึ่งหน้าตรงนี้ก็คืออาจจะลงแก้มบางนิดหน่อยแค่นั้นเองก็เน้นที่การแต่งตาเป็นหลักเท่านั้นเองตรงนี้ก็ไม่ได้ลงอะไรเลยนะจ๊ะนอกจาก skin care กันแดดแล้วก็ลงแค่ลิปมันเท่านั้นเองนะคะก็จะเป็นตัวช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าเขามีใครเคลมบอกว่าเครื่องสำอางใช้ยังไงก็ไม่ติดแมสอันนี้ไม่เป็นความจริงนะจ๊ะยังไงก็ติดไม่ช้าก็เร็วอาจจะติดมากติดน้อยก็แล้วแต่สภาพผิวแล้วก็การกันน้ำของเครื่องสำอางนั้นนะเพราะฉะนั้นแนะนำบางทีเนี่ยถ้าแต่งเยอะไปนะคะแล้วปิดแมสไปเนี่ยเชื้อโรคเหงื่อไปปนกับรองพื้นนี่อาจจะทำให้เป็นสิวมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงนะคะ เอาละจ้าหมดกันแล้วนะคะในเรื่องของการอัปเดตนะการใช้นะเลือกใช้มาสก์ของแต่ละคนกันไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดู Update skincare routine นะคะที่เป็น day routine ของพี่ในช่วงกักตัวอยู่บ้านกันเลย ในเรื่อง skin care นะคะที่พี่ใช้ในช่วงอยู่บ้านกักตัวเนี่ยส่วนใหญ่พี่ก็จะใช้ในรูปแบบของที่ light ๆหน่อยแล้วก็ค่อนข้างจะอ่อนบางนะเพื่อที่จะได้แบบไม่เหนอะหนะแล้วก็สบายผิวนะจ๊ะมาเริ่มต้นในตัวแรกกันเลยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ติดกันแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสาวกแล้วก็ปลื้มกันมากๆสำหรับน้ำตบเห็ดนะคะพี่ก็ เพิ่งจะได้มาทดลองใช้ประมาณ 2-3 ขวดนะคะไซส์เล็กแบบนี้ก็อยู่บ้านนะเนาะเราก็ไม่ได้ต้องการการที่แบบว่าเป็นโทนเนอร์ในตอนกลางวันหรือตอนเช้าที่จะต้องแบบตบแน่นหนักเหนือขนาดนั้นอ๋ออันนี้พี่บอกก่อนว่าอันนี้เป็นการใช้นะคะในช่วงตอนเช้านะจ๊ะก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าอย่างที่บอกอยู่บ้านบางทีเราเครียดเนาะแล้วก็บางทีฮอร์โมนเปลี่ยนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องสิวตามมาได้ก็เลยใช้นะคะน้ำตบเห็ดเนี่ยเป็นตัวป้องกันไปก่อนนะถามว่าใช้แล้วสิวขึ้นไหมก็ไม่ได้ขึ้นนะก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่อย่างน้อยก็สบายใจแล้วก็อุ่นใจว่าน่าจะช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงมากขึ้นในช่วงเวลาที่กักตัว อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ต้องขออภัยที่พี่ก็เพิ่งจะใช้หมดไปแล้วก็กำลังสั่งมานะคะนั่นก็คือของตัวนี้ค่ะ a m p e r N นะคะซึ่งเป็น Ceramide Shot นั่นเองค่ะ ผลนะคะได้ใกล้เคียงกับตัวนี้เลยก็คือเน้นในเรื่องของการช่วยให้ผิวแข็งแรงนะคะอย่างที่บอกเลยบางทีอยู่บ้านเนี่ยเราอาจจะมีการเคลียร์บ้านทำความสะอาดบ้านแล้วก็เจอฝุ่นละอองต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการปกป้องให้ผิวแข็งแรงไว้ก่อนก็จะดีนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วงกักตัวอยู่บ้านไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นนะคะในช่วงนี้เนี่ยพี่ก็ใช้ a m p e r N Ceramide Shot จ้า ในขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของในรูปแบบของเจลกันบ้างนะคะ ที่พี่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่พี่ก็จะใช้เน้นในเรื่องของการปกป้องมลภาวะ แล้วก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงเป็นหลักนะในช่วงนี้นะก็คือในรูปแบบของเจลของคลินิก ID ค่ะ 2 สูตรนะคะ อันนี้เป็นสูตรด้านนอกเนี่ยเหมือนกันก็คือเป็น Hydrating Jelly ที่เป็นเหมือนเจลลี่ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเหมาะกับทุกสภาพผิว แล้วก็เหมาะกับการใช้ในช่วงกลางวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะจ๊ะในขณะที่ค่ะด้านในที่เป็น booster ตัวนี้จะเป็นซากุระที่เน้นเรื่องความแข็งแรงของผิวเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะคะ ซึ่งพี่ก็ใช้สลับกันกับสูตรนี้ ซึ่งสูตรนี้จะเป็นด้านในเป็น booster สีส้ม ซึ่งเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะปลอบประโลมให้ผิวที่มีความเหนื่อยล้าเนี่ยดูแข็งแรงมากขึ้นก็เป็นเจลนะคะ2ตัวที่พี่ใช้สลับกันในตอนเช้า คือจะบอกเลยว่าเป็นเจลที่ดูเหมือนจะซึมเข้าสู่ผิวเร็วนะ แต่จริงๆไม่เร็วนะจ๊ะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเยี่ยม พี่ก็จะใช้ขอโทษนะคะ <laughs> ขอยืมนิดนึงสลับกับอีก 2 ตัวซึ่งเป็นเจลถูกและดีที่พี่ได้ทำการรีวิวไปแล้วนั่นก็คือของเบอร์โนวาเจลนั่นเองจ้ะอันนี้ก็ดีเหมือนกันช่วยปลอบประโลมผิวไปด้วยในตัวนะคะ ก็เป็นนะคะ skin care ในขั้นตอนที่ 3 แล้วนะในเรื่องของการดูแลบำรุงผิวในช่วงที่กักตัวอยู่บ้านหลายๆคนนะคะจะถามว่าเวลาอยู่บ้านเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดไหมคำตอบคือจำเป็นต้องใช้ค่ะ เพราะว่านอกจากแสงแดดแล้วนะจ๊ะแสงจากไฟที่อยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยวคนอยู่บ้านช่วงนี้ก็จะทำกับข้าวบ่อย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยปกป้องนะคะ รวมถึงแสงจากคอมพิวเตอร์ด้วยเพราะฉะนั้นคำตอบง่ายๆคืออยู่บ้านเราก็จำเป็นต้องใช้กันแดดนะจ๊ะแต่กันแดดที่พี่เลือกส่วนใหญ่นะถ้าสภาพผิวแห้งแบบพี่พี่จะเลือกกันแดดที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะไม่มีพวกส่วนผสมของ oil ใดๆ แล้วก็ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ที่สำคัญก็จะค่อนข้างที่เป็นลักษณะที่ไม่เป็นสีเนื้อนะจ๊ะคือเป็นสีขาว แต่ก็ต้องซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย แล้วก็ไม่ช่วยให้หน้าเนี่ยขาวลอยเกินไปนะคะ ตัวที่ตอบโจทย์ของพี่แล้วก็ราคาไม่แพงนะพี่ก็ใช้มาค่อนข้างหลายขวดแล้วนะจ๊ะนั่นก็คือของ KA นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เป็น SPF 50 PA 3บวกนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นกันแดดที่ถูกและดีของพี่จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ ให้ดูตรงกล่องนี้นะเขาจะเขียนว่าเป็นสีขาวมันจะมีรุ่นที่เหมือนกันคล้ายกันเลยแต่อีกอันนึงเป็นสีเนื้ออันนั้นก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่พี่ชอบแบบไม่มีสีนะคะ ลักษณะเนื้อเขาก็จะเป็นสีขาวแต่นะดูเหมือนจะซึมเข้าสู่ผิวยากแต่จริงๆง่ายนะทั้งที่เขาก็ไม่มีแอลกอฮอล์ข้อดีคือตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ดีอ่ะพี่ชอบพี่รู้สึกว่าเขาเป็น กันแดดที่นอกจากจะปกป้องนะคะรังสี UV รังสีความร้อนต่างๆแล้วเนี่ยยังเป็นตัวที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะจ๊ะถ้าอยู่บ้านพี่ใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนหน้านี้ในรูปแบบที่เป็นลักษณะเจลนะคะพี่ก็จะใช้ตัวนี้ปิดเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะจะบอกว่าอยู่บ้านช่วงนี้ก็ยังบำรุงผิวอยู่เพียงแต่ว่า step ขั้นตอนในเรื่องของการบำรุงผิวก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากนะการใช้ skin care เวลาที่เราออกจากบ้านนะคะก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ปิดตัวสุดท้ายท้ายสุดค่ะในเรื่องของการบำรุงริมฝีปากกันบ้างนะคะ อันนี้พี่อยากแนะนำเพราะว่าเขาเป็นลิปที่เป็นออร์แกนิกนะคะนั่นก็คือของโลเวล่าอันนี้นั่นเองค่ะนะเป็นโลเวล่าออร์แกนิกนะคะ Rose Cupcake Lip Treatment ค่ะถามว่าข้อดีคืออะไรแน่นอนเวลาช่วงที่เราอยู่บ้านเนี่ยต้องยอมรับนะจ๊ะทุกคนว่าทานเยอะขึ้นกินขนมกินจุ๊บกินจิ๊บอะไรเนี่ยตลอดเวลามากกว่าตอนที่เราทำงานอยู่ออฟฟิศนะคะเพราะว่าอะไรมันว่างไงไม่รู้จะทำอะไรก็กินใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานบ่อยๆเนี่ยการใช้ลิปบำรุงริมฝีปากที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยมันก็ดีเพราะว่าก็คือหมายความว่าจะสามารถนะคะทาลิปตัวนี้เข้าไปได้เลยก็ไม่ค่อยอันตรายสักเท่าไหร่พี่นี่ไม่ได้บอกว่าไม่อันตราย 100% เพราะว่าอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็จะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นกุหลาบนิดนึงนะแล้วก็มีความที่เป็นลักษณะที่เป็นสครับด้วยนะคะเป็นสครับไปด้วยในตัวนะประมาณนี้ก็อย่างน้อยก็อุ่นใจแหละอยู่บ้านทานขนมทานอาหารไปด้วยนะคะทาลิปบำรุงริมฝีปากไปด้วยเนี่ยก็อยากให้เน้นย้ำว่าให้เลือกลิปที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติก็น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ แล้วก่อนจากกันเช่นเดิมค่ะถ้าใครอยากให้พี่รีวิว skin care ตัวไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านอีกครั้งนะคะในเรื่องของการกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยจ้าจะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงประมาณนะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 1 ทุ่มตรงนะจ๊ะพบกันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Got you thinking like that.